แล้วนะครับผมกับข้าวนะครับผม เด็ดๆก็คือน้ำพริกกะปินะครับผมของแม่ตำนะครับผมกับข้าวเย็นนี้นะครับ
ถ้วยพ่อไปไหนอ่ะ
ผักดอกแคนะครับผม ก็คือ น้ำพริกกะปิแม่ประนอมนะครับผม แล้วก็ผักนะครับผมผักแล้วก็ดอกแคที่ผมไปเก็บมาตอนเย็นนะครับผม แล้วก็อีกเมนูก็เป็นปลานึ่งนะครับปลานิลที่ไปตกกันมานะครับผม สดๆเลยนะครับผมปลานิลนะครับผม ตัวนี้นะครับผม จิ้มแล้วก็น้ำจิ้มสามรสนะครับผม
อันนี้นะ
ก็ต้ม อันนี้จะเป็นต้มยำปลาดุกที่ตกได้วันก่อนนู้นนะครับผมยังไม่หมดนะครับตัวมันใหญ่มากนะครับผม มาครับผมเดินกินข้าวด้วยกันนะครับผม แซ่บๆยั่วๆจ้า ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ